สวัสดีจ้า วันนี้นะจ๊ะก็จะมารีวิวสลามที่ไปซื้อมาจากตลาดนัดนะ ก็จะเป็นสลามนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กลิ่นไม่ส้มก็ มันก็น่าจะเป็นส้มแหละ นี่นะ อันต่อไปก็จะเป็นแตงโม นี่ใช้กล้องสดนะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวส้มกันก่อนเลย โอเคมาแกะกัน อุ้ยลังขึ้นเต่าอ๋อแกะอย่างนี้ อ้าว เมื่อกี้เพิ่งแกะไปรอบนึงนะ นี่ น่ารัก คือแบบเนื้อดีมากอ่ะ อุ้ย นะคะ เนื่องจากว่ามันไม่ค่อยมีเสียงนะคะ เพราะว่าปริมาณมันน้อยนะคะ แต่มันก็ยังพอมีอยู่บ้าง ค่ะ ก็นี่จะเป็นกินเลมอน แบบที่จริงมันยืดได้จริงนะ แต่ในกล้องมันจะ ยืดแต่แม่ ทำไมเนื้อไม่ค่อยดีแล้ว อ๋อ ต้องทำงี้ อาราตมูรมูดอาราตมูรมูดอารา โอ้ย มันจะล่วง นี่นะคะ ก็จะเป็นสี ส้มๆเหลืองๆค่ะ ตอนแรกเรานึกว่าเป็นสีทองนะคะ โอเคค่ะ ก็เอาเก็บใส่นะ อุ้ยตาย ติดคำว่าอุ้ยตาย ต่อไปนะคะก็จะเป็นแตงโมค่ะ แกะกัน นะคะ อู้ น่ารัก แตงโมนี่ยังไม่ได้เล่นนะคะ ว้าว ว้าว อันนี้จะเนื้อดีนะคะ เนื้อดีจนแบบ คือแบบนิ่มมาก ถ้าคนที่ชำนาญแล้วเขาจะแบบแกะออกได้นะคะ เราก็ไม่ได้ว่าเราชำนาญนะ แต่ว่า ก็เล่นมานานแล้วก็พอรู้บ้างนะคะ ส่วนเพื่อนที่ผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดเล่นก็ติดเต็มเลย นี่นะคะ ก็เดี๋ยวมาจิ้มกัน เสียงไม่ค่อยฟินเท่าส้มนะ ส้มจะฟินกว่า ใครว่าไหนฟินกว่าก็เขียนความคิดเห็นมาด้านล่างนะจ๊ะ ถ้าเกิด บูตายอะไรติด นี่นะคะก็น่ารักมากเลย ค่ะก็ ปิดฝา น่าจะผลิตจากประเทศจีนนะคะ ก็แบบไปเจอที่ตลาดแล้วก็บอกเฮ้ยอะไรอะสลามหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนเห็นผ่านๆว่าแม่ปูเป้รีวิวนะคะ ก็เข้าไปดูแล้วนะก็แบบ เห็นว่าเป็นสลามก็เลยซื้อมานะคะ นี่นะไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้วนะ ค่ะโอเคนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย